ความเชื่อฮวงจุ้ยของบันได วันนี้จะมีความเชื่อเกี่ยวกับฮวงจุ้ยของบันไดมาให้ดู 2 แบบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่กับ Mint Million Channel นะคะ ใน part ของดีไซน์พาเพลินนะคะ วันนี้ดีไซน์จะมาผนวกกับงานฮวงจุ้ยค่ะ กับความเชื่อด้านฮวงจุ้ย วันนี้เราก็จะเอามาฝากด้วยกัน 2 ความเชื่อด้วยกันนะคะ ก็คือ 1. คู่บันไดผีคี่บันไดคน ก็เหมือนบันไดเนี่ยที่ตกด้วยเลขคู่เนี่ยจะเป็นทางขึ้นลงของวิญญาณ ส่วนที่ตกด้วยเลขคี่เนี่ยจะเป็นทางขึ้นลงของคนค่ะ แล้วอีกความเชื่อหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการนับเกิดแก่เจ็บตายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะตัวอย่างของบันไดที่เห็นด้านหลังนี้นะคะ หลักการนับบันไดนะคะ ก็จะไม่นับจากชานพักนะคะ นับจากขั้นเลยนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะเราก็นับ 1 2 3 4 4 ก็คือเนี่ย4ขั้น เมื่อกี้ที่บอกไปคู่บันไดผีคี่บันไดคน อันนี้คือเป็นทางขึ้นลงของวิญญาณ ฉะนั้นนะคะ ความเชื่อนี้เนี่ยบันไดอันนี้จะต้องแก้ค่ะ แก้ให้เป็นตัวเลขคี่ค่ะ แล้วก็อีกความเชื่อหนึ่งเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหมเดี๋ยวเรามานับไปด้วยกันค่ะ ก็นับจากขั้นบันไดเหมือนกันนะ ไม่นับชานพักนะคะ นับเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตายบันไดนี้ก็คือไม่มงคลเลยอะความเชื่อทางฮวงจุ้ยนี่คือไม่ได้ทั้งสองความเชื่อเลยนะคะ ฉะนั้นหลักการแก้จะทำยังไงนะคะ เราก็คือเพิ่มขั้นบันไดขึ้นมา 1 ขั้นค่ะ ให้กลายเป็น 5 ขั้นพอ 5 ขั้นเนี่ยจะเป็นทางขึ้นลงของคนแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอ 5 ขั้นปุ๊บมานับใหม่ สมมติว่าเนี่ยอ่ะมี 1 ขั้นพอเพิ่มขึ้นมา 1 ขั้นก็เกิดแก่เจ็บตายแล้วกลับไปเกิด การกลับไปเกิดเนี่ยมันทำให้แบบว่าพรั่งพรูเพิ่มพูน เงินทอง ความเฮงแล้วก็มีแต่การเจริญงอกงามนะคะ กลับไปเกิดอีกครั้งนะคะ ฉะนั้นนะคะความเชื่อของเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยมันก็อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ แต่ว่าเกิดเชื่อไว้นะคะ ก็เป็นความสบายใจของเจ้าของบ้านแล้วก็เจ้าของอาคารค่ะ คลิปนี้นะคะก็เอาความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยมาฝากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปของ Mint Million Channel ด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ